ทุก 2 นาทีเราจะมีคนที่มีอาการ stroke เกิดอาการเสียชีวิตได้ stroke เป็นโรคที่เกิดได้กับทุกคนครับ คนที่อยู่ในวัยเกิน 45 บวกนะครับ และมีความเสี่ยงของการเป็นโรคไขมันหลอดเลือด โรคเส้นเลือดในสมองตีบ โรคหัวใจ และ stroke ที่เราจะอธิบายถึงสาเหตุ วิธีการป้องกัน และ solution สำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งยา stroke เกิดจากอะไร stroke เกิดจากการที่คุณมีปัจจัยเสี่ยง 3 อย่าง อย่างแรกคือเรื่องของความดันเลือดนะคุณมีความดันเลือดสูงเกิน 130 80 อันนั้นคือตัวการสำคัญ อย่างที่ 2 เลยคือคุณมีภาวะน้ำตาลสูง หรือว่าเป็นเบาหวาน การที่คุณมีภาวะน้ำตาลสูงหรือเป็นเบาหวานเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดคุณอักเสบ พอหลอดเลือดคุณอักเสบมันก็จะเกิดอาการเปราะแล้วก็แตกได้ง่ายนะครับ อันที่ 3 คือคุณมีความเสี่ยงในเรื่องของไขมันในหลอดเลือดนะไขมันในหลอดเลือดเนี่ยพอหลอดเลือดคุณอักเสบปุ๊บไขมันก็จะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดนะครับทำให้หลอดเลือดคุณตีบ ความดันก็จะยิ่งสูงขึ้นอีกนะมันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัจจัยเสี่ยง 3 อย่างนี้คือทั้งเรื่องของความดันน้ำตาลแล้วก็ไขมันหลอดเลือดเนี่ยคุณจะมีโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดอาการ stroke หรือว่าเส้นเลือดในสมองแตกในปัจจุบันเนี่ยเกิดได้กับคนตั้งแต่อายุ 20 กว่า 30 ก็มีเห็นมาแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในวัยผมก็คือวัย 45 บวกเนี่ยอันนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงมากๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว สนใจขอคำปรึกษาส่วนตัว สามารถคอมเมนต์หรือกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้ครับ